สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครนอนกันหรือยัง พี่ชื่นยังไม่นอนเลย นี่พี่ชื่นมีอะไรให้ดูนี่ ปลาร้าสับที่คุณคิดถึงค่ะ อันนี้แบบไม่ผัดนะคะ แต่ว่าก็ทานได้ค่ะ เพราะพี่ชื่นเครื่องที่ใส่พี่ชื่นเผาไปหมดเลยนะคะ เผาคั่วจนหอมเลยค่ะ แล้วก็เอามาผสมกับปลาร้าผัดนะคะ แต่ของสูตรของพี่ชื่นนี่จะใส่ปลาด้วยนะคะ เพราะเนื้อปลาร้ามันจะเค็มมาก เค็มเค็มจนฝาดอ่ะพี่ชื่นก็ไม่รู้จะทำไง พี่ชื่นก็เลยใส่ปลาแต่แต่พี่ชื่นทำนี่ พอพี่ชื่นทำปลาร้าสับไข่พี่พี่ชื่นก็ใส่ปลาเลยนะคะ ใส่มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ และส่วนเครื่องเคียงก็จะมีไข่ชะอมนะคะ ไข่ชะอมพี่ชื่นใช้ไข่ไข่เยอะนะคะเนี่ยที่เห็นอยู่นิดเดียวพี่ชื่นใช้ไข่ไข่ห้าฟองเลยเฉพาะไข่เป็ดนะคะพี่ชื่นใช้ไข่เป็ดนะคะ ที่อยู่ในนี้ทานได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี มีอะไรนะมะเขือพวงมะเขือพวงนี่ทานกับปลาร้าสับนี่จะเข้ากันมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้มจากสวนพี่ชื่นนะคะ แล้วก็จะมีหัวปีต้มนี่ก็จะ <coughs> โทษค่ะ จะอร่อยมากเลยนะคะ หัวปีก็จะมี กระเทียม กระเทียมสดนะคะ หอมสด หอมแดงเรานี่ค่ะ แล้วก็จะมียอดพริก ยอดพริกนี่ก็ทานได้นะคะ จะอร่อยด้วยล่ะ ยอดพริก แต่ผักในสวนพี่ชื่นมีเยอะ แต่มันกลางคืนพี่ชื่นเลยไม่กล้าไปเก็บ ของในนี้จะทานได้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะมี มะม่วง มะม่วงที่เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ โชคอนันต์ตอนถ้าเขายังไม่สุกมากเขาก็จะเปรี้ยวนะคะ โชคอนันต์แล้วก็สามารถ กินคู่ไปได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะเปรี้ยวนิดๆออกหวานหน่อยๆนะคะ แล้วมะนาวก็จะมีให้บีบเลยนะคะ แล้วก็ส่วนข้างในนั้นก็จะมี ข่าตะไคร้แล้วก็อะไรนะข่าตะไคร้กระชาย ข่าตะไคร้กระชายนี้ต้องเลือกอ่อนสุดเลยนะคะ ต้องเอาอ่อนที่สุดเลยแบบพอพอแบบทานเข้าไปแล้วแบบ แบบจะไม่ จะไม่รู้สึกว่ามันจะมีอะไรแข็งเลยนึกออกไหม ค่ะ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูหอมนี่จะ ปลาร้าสับนี้ถ้าได้กับพริกขี้หนูหอมแล้วก็จะแบบจะจะเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะคะ ค่ะของในนี้จะกินได้หมดเลยนะคะ และสำหรับไอ้อะไรนะเดี๋ยว กระเทียม บางคนจะชอบกระเทียมแบบนี้มากเลย กระเทียมแก้มกับปลาร้าสับ คือมันจะแบบมันจะมันจะกรอบแล้วมันจะอะไรนะ มันจะจะซ่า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 ในปากนะคะ แต่ที่ชอบที่สุดพี่ชื่นชอบยอดพริก ยอดพริกทานกับปลาร้าสับอร่อยมาก มันจะหอมหอมยอดพริกค่ะ หอมแบบหอมธรรมชาติอะแบบทำให้เราแบบ แบบคือว่าไม่ไม่เบื่อนะแบบที่ที่ขาดไปก็คือ เม็ดกระถินพี่ชื่นพี่ชื่นลืมนะคะ ค่ะพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะคะ ทานกันให้อร่อยเลยนะคะ พี่ชื่นตั้งใจจัดมาให้สวยๆเลยค่ะนี่ขอเสิร์ฟกลางคืนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ